ราชสีมา ราชสีมา ราชสีมาของเรา เป็นทีมที่เราไม่มันร่วมกันฉลอง ราชสีมา ราชสีมา
วันนี้ผมตื่นไปโรงเรียนตามปกติแบบทุกๆวัน แต่วันนี้แตกต่างจากวันอื่นๆ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญกับผมและเพื่อนๆทุกคน เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ไปโรงเรียนในฐานะนักเรียนชั้นม .หก ผมเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ผมกำลังจะก้าวต่อไปในรั้วมหาวิทยาลัย หก ปีเต็มในรั้วแสดขาว ผมได้รู้จักทั้งอาจารย์ ทั้งเพื่อน ทั้งรุ่นพี่ และรุ่นน้อง ทำให้ผมมีความผูกพันกับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย พวกเราม .หก ต้องไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ทำให้เราต้องแยกย้ายกันไปเรียนคนละที่ การจากลากับเพื่อนๆ ที่เรารู้จักกันมาตลอด สาม ปีในชั้นม.ปลาย เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน มันทำให้ผมคิดถึงเรื่องเก่าๆ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
อ่าสมมติว่าอย่างนี้ก็โค้งปกติแหละแต่ปกติแบบสีเขียว
ที่เราเคยเรียนด้วยกัน
ไอ้ตรงนี้สูงสุดตรงนี้ก็จะเป็นค่าของ x bar ของมันเช่นเดียวกัน
ทำงานด้วยกัน
งานนี้ทำนี่ก็จะล่องต่อ
กินข้าวด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน แม้กระทั่ง เมื่อนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ยิ่งนึกถึงยิ่งไม่อยากจากที่แห่งนี้ไป ถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหลือเพียงภาพความทรงจำภายในใจ ถนนหนทางที่ผมใช้เดินทางไปโรงเรียนยังคงเหมือนเดิม แต่หนทางของชีวิตของคนเราจะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ และวันนี้เป็นวันงานปัจฉิมนิเทศ พวกเราจะได้เดินลอดซุ้มด้วยกัน และถ่ายรูปด้วยกัน เป็นครั้งสุดท้าย
เตือนได้ ไม่หลงผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน อย่าแชเชือนเตือนตนให้พ้นไป ไม่ได้พวกพูดมากๆเนี่ยเตือนตัวเองด้วย
เดินออกไปแล้วจะไปถ่ายภาพกับคุณครูที่ปรึกษา ซึ่งให้คอยอยู่แถวๆนั้น เดี๋ยวคุณครูที่ปรึกษาจะไปนะคะให้เดินถึง วันนี้นะคะนักเรียนจะได้สัมผัสกับธงแถบขาวธงประจำโรงเรียน
ดีใจมากก็ที่อยู่ห้องนี้ ถามว่ามีความสุขไหมโอ้สนุกสุดๆแม่งเจอเพื่อนอะแม่งทุกแนวอะเหี้ยก็มีดีก็เยอะ ยอด เป็นประสบการณ์ชีวิตที่จะไม่ลืมอยู่แล้ว
บ๊ายบาย ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนรักเพื่อนๆทุกคนรักมาก
อะไร ขอให้เพื่อนทุกคนนะไป ในทางที่ตัวเองชอบขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เออไปเรียนก็แบบ กลับมาโรงเรียนบ้างเวลามีงานอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมาก
ขอให้ทุกคนโชคดีครับรักทุกคนครับทั้งแปดครับ
เอาพูดเร็ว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 พูดอะไรอะไรก็ได้
ให้พูดให้พูดเกี่ยวกับอะไรนะ ก็อยากบอกว่าโชคดีทุกคนเดี๋ยวไว้ว่างก็มาเจอกัน
จบไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกันอย่าทิ้งกันโชคดีนะครับ บ๊ายบาย
อ่าจำไว้นะครับเจอกันไหนตัดตัดก็ไอ้ควยไว้นะครับทุกคนรู้กันรหัสห้องทับแปด
และกูสัญญาจะไม่ลืม รักเด้อเพื่อน
ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการเรียนครับผม
นะครับผมวันวันหกทับแปด ที่เพื่อนๆชอบเรียกว่าแต๋วขอรับทุกคน วันเพื่อนเพื่อนอย่าลืมวันนะวันไม่หล่อหรอกแต่วันน่ารักจุ๊บจุ๊บ
ก็ ใจที่ อยู่มาสามปีสนุกสนานตลอด ก็รักเพื่อนทุกคนครับ
มีความสามารถมากแต่สิ่งที่อยากจะฝากอีกนิดหนึ่งรับผิดชอบ เพิ่มความขยันเพิ่มความรับผิดชอบอีกนิดนึงนอกนั้นทางด้านสังคมก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
เออโชคดีทับแปด
รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิม ที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา